ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ คืนนี้เราลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศในเมืองหาดใหญ่กันหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินเจในวันพรุ่งนี้ครับ คืนนี้ก็เป็นวันล้างท้องแล้วครับ เราลงพื้นที่ไปดูแถวแถวถนนศุภสารรังสรรค์นะครับ ตั้งแต่วัดฉือฉางลงไปนะครับซึ่งเป็นวัดจีนตอนนี้ถนนสายนี้ ก็กลายเป็นถนนสายเจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าครับ ก็ปรับเปลี่ยนร้านเปลี่ยนเมนูมาขายอาหารเจ บรรยากาศคึกคักเลยครับ ที่นี่จะเป็นถนนสายเจทุกปีนะครับ ถ้าใครจะกินอาหารเจหลากหลาย สีสันหลากหลายเมนูครับก็มาที่นี่เลยครับ ทุกวันครับ ตลอดเทศกาลกินเจ จะมีให้เลือกครับ คืนนี้ลงไปดูนี่บรรยากาศคึกคักครับ อันนี้เป็นเส้น ฝั่งที่จะ ลงไปทางเสียงตึ้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายกันก่อนครับ ก็ตลอดทั้งสายครับ จนถึงเสียงตึ้งนี่ก็จะมีร้านอาหารเจเปิดให้บริการ อยู่ริมถนนแบบนี้แหละครับ บรรยากาศคึกคักครับ แถวนี้นี่ปกติถ้าไม่ใช่ ช่วงกินเจอะไรนี่ก็จะคึกคักอยู่แล้วครับ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยจะมากินกันเยอะครับ เป็นแหล่งรวมของร้านอาหารอร่อยๆของเมืองหาดใหญ่ สายนึงครับ ถนนศุภสารรังสรรค์นี่ แต่ว่าเทศกาลกินเจนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนมาขายเมนูอาหารเจนะครับ เป็นที่รู้กันนี่ครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับนะครับ ไปดูอีกฝั่งนะครับ ที่จะขึ้นไปตลาดกิมหยงนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันครับ ทางซ้ายทางขวาเนี่ยครับก็มีร้านอาหารเจนะครับ มาวางขายอยู่ริมถนนขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนี่จอดแวะซื้อแวะทานได้ครับ น่าทานครับดูสีสันดูบรรยากาศเล่นน่าทานจริงครับ นี่เป็นช่วงกลางคืนนะครับ เป็นคืนของการล้างท้องบรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงครับ ช่วงเช้านี่คึกคักกว่านี้ครับ ทั้งคนที่กินเจคนไม่กินเจ และมากินอาหารเจนี่ ได้หมดครับ มาที่นี่เลยครับ เป็นถนนสายเจของเมืองหาดใหญ่ไม่ผิดหวังครับ กินได้ทั้ง3มื้อครับ ราคาก็โอเคครับ พอดีพอดีเหมือนกับอาหารทั่วไปนั่นแหละครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เกือบทั้งสายนี่ ตั้งแต่แยก ฉือฉางไปถึงแยกเสียงตึงครับ จะมีตลอดครับ ไหนๆก็แวะมาในเมืองหาดใหญ่แล้วก็มาดูแถวถนน คนเดินนะครับ Walking Street ถนนอะไรนะครับเสน่หานุสรณ์ในเมืองหาดใหญ่แถวแถวหน้าลีการ์เด้นนะครับ มาดูสักหน่อยครับ นานแล้วครับไม่ได้มาแถวนี้ดูครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่การท่องเที่ยวเป็นไงบ้างครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ข้างหน้านี่เป็นถนนคนเดินนะครับคนเยอะครับนักท่องเที่ยวมาเลมากันเยอะครับ ช่วงกินเจกินอะไรด้วยนี่ครับ ดีเลยครับนักท่องเที่ยวสายบุญสายอะไรนี่เราขับรถ ไปบนถนนคนเดินครับแน่ ฝ่านักท่องเที่ยวไปเลยครับก็โอเคอยู่ครับสัปดาห์นี้การท่องเที่ยวในเมืองหาดใหญ่คึกคักครับ คึกคักไม่คึกคักก็มาดูตรงนี้แหละครับว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ กลับมาแล้วครับหาดใหญ่กลับมาแล้วยิ่งช่วงกินเจนี่น่าจะคึกคักตลอดนะครับนี่ก็เป็นสีสันการท่องเที่ยวบรรยากาศในเมืองหาดใหญ่ครับที่ทีมงานตัวพ่อเก็บภาพมาให้ได้ดูกันนะครับก่อนเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินเจ ของเมืองหาดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ครับ